รถผมไปเกิดอุบัติเหตุอยู่สุรินทร์วินาทีนั้นผมขับมาสักประมาณเก้าสิบผมเห็นเป็นเส้นตรงนะครับแต่ว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุมันเป็นหักศอกโดยที่ผมตั้งตัวไม่ทันผมเบรกแต่มันเอารถไม่อยู่มีการพลิกคว่ำประมาณสองตลบพอเกิดเหตุมาสักพักหนึ่ง ผมจะเดินออกมาจากรถคนในพื้นที่เดินเข้ามาช่วยกะว่าจะเข้ามาดูเขาก็ว่าถ้ารอดก็คือเจ็บหนักคงออกมาไม่ได้รถกู้ภัยมาเยอะเลยครับแต่ผมก็ยังเดินออกมาจะเป็นแผลอยู่ที่ขานิดหน่อยผมจะมีรูปหลวงปู่ฝานที่สร้างรุ่นแรกของวัดผมก็พกติดตัวตลอดเป็น บารมีหลวงปู่ที่คุ้มครองครับ
ก็มาช่วยงานปู่เนาะปกติทุกปีทุกปีปู่จัด ก็มาช่วยงานก็ชวนเพื่อนชวนอะไรก็มาทำงานด้วยกันนี่แหละทำงานครัวเสร็จ ก็มายืนดูหมอลำเขาก็อยู่หน้าเวทีเขาก็โอ้ยเอาแล้วเขาฆ่ากันแล้วไปไปดูลูกใครลูกมันมันว่ากันแลนหาลูกเออมึงอยู่ไหนมึงวิ่งเดี๋ยวฉันกันแลนก่อนแมนบ่วิ่งไปแม่ก็วิ่งตามเดินเข้าไปกุดปู่ช่วยหลวงปู่ช่วยหนูด้วยอะไรมีคนจะยิงจะฆ่าก็ว่าไปมันว่า ปู่ก็เรียนออกมาเป็นอะไรกูให้สู้สนุกไม่ให้ใช่มาฆ่ากันมาแกล้งกันนะเขาก็ยิงเขาสามนัดบ่สองสามนัดมันยิงอึกแม่แล้วก็อึกผู้ชายคนหนึ่งตอนแรกเขายิงผู้ชายคนนั้นนัดหนึ่งเขาก็ตบบ่าใช่ไหมเขาก็ยิงไปใช่ไหมแล้วเขาก็ไปตบบ่าแม่เขาก็ยิงอีกนัดที่สองเขาเขายิงผู้ชายคนนั้นอีกไม่มีอะไรเลยดังแปะแปะเลยสามครั้ง
คือยิงไม่ออกเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ออกเลยไม่มีใครเป็นสักคนเลยวันนั้น ปลอดภัยหมดทุกคนเลยค่ะเขาก็แบบว่าเขาจะฆ่าตัวพิษไงเขาจะตีตัวพิษตัวคนจะฆ่าเขาวิ่งแล้วหลักฐานก็ปืนนั่นแหละยิงตรงนั้นแหละนะอยู่ที่ศาลาปู่นะถ้าเขายิงมันไม่ออกใช่ไหม มันก็ ขึ้นไปมันก็แตกตุ้มขึ้นเลยนะแม่มีแต่อันนี้ อย่างเดียวมีแต่ฝ่ายผู้เขียนอย่างเดียวเลยปู่ให้มาแต่ก่อนมีแต่อันนี้เด้